สวัสดีครับผมนะครับวันนี้เรามาดูในส่วนของกำไรขายปลีกนะครับของบริษัท Opulence Global กันนะครับว่า เรานะครับสมัครเข้ามานะครับไม่ว่าเราจะ เรียกว่าเราไม่ต้องการทำธุรกิจแบบ ยิ่งใหญ่สร้างสายงานนะครับเราต้องการแค่กำไรขายปลีกครับเราก็สามารถทำได้ซึ่งบริษัท Opulence Global ก็ ก็เรียกว่ามีผลตอบแทนให้กับสมาชิกอย่างยอดเยี่ยมนะครับเราไปดูกันครับผม ในส่วนของกำไรขายปลีกเนี่ย นะครับก็สูงสุดนะครับก็คืออยู่ที่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับเรามาดูในส่วนของ แพ็กเกจ ที่เราเป็น บี พี นะครับ บี พี นะครับกำไรขายปลีกเรานะครับ ถ้ากรณีที่เราได้รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเดี๋ยวอ้อจะยกตัวอย่าง FOL Fountain of Life ก่อนนะครับ ถ้าเราได้รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรามีกำไรขายปลีกอยู่สองอย่างก็คือผ่านออนไลน์คือเว็บไซต์นะครับแล้วก็ในส่วนของ ออฟไลน์ก็คือเราซื้อมาแล้วเราก็ขายโดยตรงนะครับ ขายให้กับลูกค้าโดยตรงเอากำไรใส่กระเป๋านะครับนี่คือการขายแบบออฟไลน์ ถ้าการขายออนไลน์ก็คือลูกค้าสั่งในเว็บนะครับในเว็บไซต์นะครับที่เป็น วี พี Shopper เรานะครับหรือสั่งในเว็บไซต์เราอย่างเงี้ยครับผมนะครับอันนี้ก็เรียกว่ากำไรขายปลีกฝั่งออนไลน์ครับงั้นกำไรขายปลีกฝั่งออนไลน์เนี่ยนะครับถ้าเป็น บี พี เนี่ยจะได้รับกำไรอยู่ที่ขวดละสี่ร้อยห้าสิบบาท แต่ถ้าเกิดว่า บี พี ได้รับส่วนลด ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้กำไรขายปลีกอยู่ขวดละหกร้อยห้าสิบบาท แต่กรณีที่เป็นออฟไลน์เนี่ยกำไรขายปลีกจะสูงขึ้นนะครับต่อขวดเนี่ยถ้าเป็นในส่วนของ FOL เนี่ยขวดละเก้าร้อยยี่สิบบาท แต่ถ้าเกิดส่วนลด ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบห้า บาทนี่คือในส่วนของกำไรขายปลีกครับเราจะขาย เดือนละ หนึ่งขวดก็ได้นะครับสิบขวดร้อยขวดแล้วแต่ เดือนหรือวันหนึ่งวันละขวดก็ได้ก็สามารถสร้างรายได้หลักหมื่นหลักแสนได้เช่นเดียวกันนี่คือในส่วนของ บี พี นะครับผม เรามาดูในส่วนของ แอล เอ ก่อนนะครับ แอล เอ ส่วนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยกตัวอย่าง FOL นะครับถ้าเป็นในส่วนของกำไรขายปลีกฝั่งเว็บไซต์หรือออนไลน์เนี่ยเราจะได้กำไรขายปลีกขวดละเจ็ดร้อยบาท นะครับแล้วก็กำไรขายปลีกฝั่งที่ออฟไลน์นะครับเราซื้อมาขายไปเนี่ยก็คือขวดละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทครับทำไมในส่วนของออนไลน์กับขายปลีกต่างกันต่างกันตรงที่กำไรขายปลีกเนี่ยในส่วนของออนไลน์เนี่ยเขาต้องจ่ายค่าขนส่งเองครับผมในส่วนของออฟไลน์คือเรานำไปให้เขาเนาะนี่คือในส่วนของกำไรแตกต่างกันครับงั้นอันนี้เราเลือกเองครับว่าเราจะได้เอากำไรขายปลีกเท่าไหร่ถ้า FOL ถ้าเป็น แอล เอ เนี่ยกำไรขายปลีกก็อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท นะครับจะขายสิบขวดร้อยขวดแล้วแต่เรานะครับเราสามารถสร้างรายได้เหมือนกัน นะครับมาดูมาดูในส่วนของ แอล เอ หรือ แอล เอ Plus นะครับที่เราได้ส่วนลด สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นกำไรขายปลีกฝั่งออนไลน์เนี่ยเราจะได้ขวดละแปดร้อยหกสิบห้าบาทต่อขวดไม่ธรรมดานะครับส่วนฝั่งออฟไลน์เนี่ยเราจะได้กำไรขายปลีกอยู่ที่ หนึ่งพัน สาม ยี่สิบห้า บาท นะครับนี้เราก็เลือกเลยครับว่าเราจะขายกี่ขวดขายวันละขวดก็ได้นะครับหรือขายวันละหนึ่งขวดสองขวดสามขวดก็ได้เราสามารถสร้างรายได้ในเรื่องของกำไรขายปลีกได้เช่นเช่นเดียวกันนะครับนี่คือในส่วนของกำไรขายปลีกของบริษัท Opulence Global ใครชอบขายขายครับถ้าใครไม่ชอบสร้างทีมก็ไม่ว่ากันนะครับเราสามารถที่จะซื้อสินค้ามานะครับแล้วเราก็ขายได้หรือเราส่งลิงก์ให้กับเพื่อนเราให้กับลูกค้าเราเขาสั่งซื้อสินค้าเราไม่ต้องไปรับผิดชอบในเรื่องการขนส่งบริษัทขนส่งให้เรารับเฉพาะในส่วนของกำไร ขายปลีกนะครับซึ่งบริษัทจะโอนให้เราในภายในเจ็ดวันนะครับหลังจากที่ลูกค้าก็เรียกว่าโอนเงินเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคนะครับอันนี้คือข้อมูลนะครับในส่วนของกำไรขายปลีกครับผมขอบคุณมากครับ